ถ้ามึงล้มครั้งนี้เนี่ยมึงขึ้นไม่ได้แล้วนะกูจะบอกเลยนะอีนอรอนี่นะก่อนจะโพสอะไรน่ะมึงต้องเอาความจริงมาโพสนะอย่าไปโพสเป็นบ้าเป็นบอนะนางจะตายเพราะนางมาโพสแบบนี้แหละตายอีกทีนึงนี่คือกูไม่กลับแล้วนะคะ
จากเหตุการณ์โจรโฮสขึ้นบ้านยักษ์ขโมยทรัพย์สินกลายเป็นมหากาพย์ดราม่าลุกลามบานปลายจนถึงขั้นจะฟ้องร้องกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นาราเคปกระเทยค่ะออกมาตอบดราม่าคนจับผิดปมหนี้สิน หลังจากที่เห็นว่านารามีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมีเงินสดกว่า1.6 ล้านที่ถูกขโมยไป ซึ่งเจ้าตัวก็มีประโยคหนึ่งที่ชี้แจงค่ะว่า จากเหตุการณ์ที่นาราต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลังออกมาจากคุกจริง ๆ แล้วไม่ต้องใช้หนี้แล้ว แต่ด้วยความรู้สึกผิดและความรับผิดชอบต่อสังคม นาราจึงดำเนินการใช้หนี้มาโดยตลอด ขณะที่บอสโน๊ตค่ะออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ดึงสติ แต่เรื่องราวกลับลุกลามบานปลายและล่าสุดประกาศจะดำเนินการทางกฎหมาย ส่วนทางด้านนาราลั่นฟ้องมาได้เลย สืบเนื่องจากเหตุการณ์ช็อกรับต้นปีค่ะ เมื่อนาราเคปกระเทยจับโจรโฮสเด็กเก่าผอ.แตงโม บุกขึ้นบ้านขโมยทรัพย์สินบ้านยักษ์ และพบว่าถูกขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมหรูไป2ใบ และเปิดตู้เซฟขโมยเงินไปอีก1.6 ล้านแต่ได้คืนมา600,000และล่าสุดได้กระเป๋าคืนครบหมดแล้ว แต่งานนี้ไม่ไหวมีดราม่าหลังคนจับผิดปมหนี้ของนารา ว่ามีเงินซื้อของแบรนด์เนมมีเงินเก็บหลักล้านแบบนี้ แล้วเรื่องนี้คือยังไง ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ชี้แจงทันทีค่ะว่าหลายคนสงสัยว่านาราเอาเงินที่ไหนมาซื้อกระเป๋า และทำไมไม่เอาเงินนี้มาใช้หนี้นาราจะขอชี้แจงอย่างละเอียดนะคะ จากเหตุการณ์ที่นาราต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลังจากออกจากคุกมาจริงๆแล้ว ไม่ต้องใช้หนี้แล้วแต่ด้วยความรู้สึกผิด และความรับผิดชอบต่อสังคม นาราจึงดำเนินการใช้หนี้มาโดยตลอดรวมต่อ1ปีแล้วนาราจะใช้หนี้ประมาณ 10-15 ล้านค่ะ เงินที่นาราได้จากการทำงานนาราจะแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ รายได้ 100% แบ่ง 70% สำหรับการใช้หนี้และอีก 30% สำหรับการซื้อความสุขเผื่อที่เราจะมีแรงในการใช้ชีวิตและหาเงินมาใช้หนี้กระเป๋าบางใบซื้อต่อจากพี่มิกจากผู้ช่วยพี่ฟุก บางใบเจ้าของแบรนด์ที่เอ็นดูนาราให้มา บางใบได้จากโบนัสจากการปักตะกร้า นารากระจายเงินใช้หนี้มาโดยตลอดปีนี้ปิดยอดบางกลุ่มเรียบร้อยแล้ว และเตรียมวางแผนจะทบเงินชำระกลุ่มยอดหลักล้านต่อไป ซึ่งทางด้านของบอสโน๊ตอีสานนครศรีค่ะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ดึงสติค่ะว่ารอลงอาญาไม่ได้แปลว่าไม่ใช้หนี้นะ ถ้าวันไหนเธอไม่ใช้หนี้เธอก็แค่ติดคุกเงินไกลไกลก็อยากได้คืนทั้งนั้นแหละ#เคลปกระเทยทางนาราค่ะก็แชร์โพสต์ดังกล่าวร่ายยาวชี้แจงค่ะว่าขอโทษนะคะ คุณต้นทางโพสต์น่าจะเข้าใจผิดนะคะ คดีของน้องนาราคือต้องศาลรอลงอาญาเพราะพฤติการของนาราคือการขายของไม่ใช่หลอกให้ลงทุน ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะแยะมาก อันนี้คือคดีที่ทำให้นาราเข้าคุก ไม่เกี่ยวกับคดีบ้านโป่งค่ะ ที่จำคุก 14 ปี ซึ่งรายละเอียดมันเยอะแยะมาก ซึ่งคนที่รู้เรื่องก็มีแค่นาราผู้พิพากษาและแม่นาราและผู้เสียหายค่ะ แต่สิ่งที่นาราผิดคือดอกเบี้ยแพงตามอัตราของธนาคารไทย มันเลยทำให้นาราต้องรอลงอาญาในคดีที่ติดคุก เพราะฉะนั้นแล้วมันมีอีกเหตุหลายผลหลายอย่าง ซึ่งคุณพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้หนูอยากคิดเองเอาเองนะคะ ว่าถ้าหนูไม่ได้ใช้หนี้ก็ต้องเข้าคุกอีกรอบ นั้นแสดงว่าพี่กำลังกล่าวหาหนูข้อความที่ไม่เป็นจริง และกำลังใช้ความคิดตัวเองตัดสินคนอื่น เพราะฉะนั้นจะพูดอะไร อยากจะพูดอยากจะโพสอะไรโตแล้วรบกวนพูดในสิ่งที่เป็นความจริง และเรารู้จริง อย่าพูดแค่ความรู้สึกตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่เก๋เลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าหนี้นารา ไม่ได้รู้เรื่องนาราไม่ได้นั่งอยู่ในศาลแต่สามารถมาตัดสินนาราได้แล้ว แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าอย่าพูดว่าอยู่ในจุดที่นาราเตือนไม่ได้ นี่ไม่ใช่เตือน แต่นี่คือการพูดแบบไม่รู้เรื่อง ฟากของปิงลี่ค่ะก็ออกโรงปกป้องทันทีค่ะว่าไม่ใช่เจ้าหนี้แต่โพสต์แดกดันนาราเรื่องนี้ใส่แฮชแท็กเคปกระเทยอันนี้ตั้งใจจะมาเอาอะไรคะน้องมันก็อยู่ของมันดีๆไม่ได้ไปว่าตามด่าใครเลยช่วงนี้เพราะสอนมันให้ใจเย็นขึ้นตลอดแล้วนี่อะไรนะคืออะไรนะดราม่าเริ่มลุกลามบานปลายกลายเป็นการเปิดศึกฟาดกันเดือดสนั่นโซเชียลค่ะ โดยทางบอสโน๊ตเองได้พูดถึงเรื่องที่ตนโพสต์ลงในโซเชียล ซึ่งภายหลังได้มีการลบออกไป บอสโน๊ตเนี่ยเผยกลางไลฟ์ค่ะว่าที่ผมโพสต์เขาไม่ได้เป็นหนี้ผม ผมเข้าใจแหละว่าคนทำงานที่ผมโพสต์ว่ารอลงอาญาไม่ได้แปลว่าไม่ให้ใช้หนี้ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะศาลตัดสินจำคุก 14 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อินฟูท่านหนึ่งเคปกทที่มีโจรขึ้นบ้านแล้วขโมยกระเป๋าเข้าไป แล้วสังคมเลยมาตั้งคำถามว่าเอ้าคุณเป็นหนี้ตั้งเยอะเขาติดหนี้ในฐานะฉ้อโกง คุณเป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงมีเงินซื้อกระเป๋าหรูผมเข้าใจได้ว่าคนทำงาน 70% ต้องใช้หนี้ 30% ต้องใช้ชีวิตอันนี้เข้าใจได้ แต่ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือว่าที่โพสต์เขาไม่จำเป็นต้องใช้หนี้เราก็ได้เพราะเขาไปติดคุกมาแล้วเฮ้ยเงินเกือบ100 ล้านศาลตัดสินจำคุก 14 ปีคุณไปติดคุกแค่นั้นแล้วคุณจะไม่ใช้หนี้ใครเลยถือว่าเป็นโมฆะทุกคนก็ต้องทำแบบเธอหมดสิแต่ในข้อกฎหมายเห็นคนมีโพสต์ต่อว่าโทษจำคุก 14 ปีคือรอลงอาญาและศาลให้ออกมาทำงานหาเงินใช้หนี้เจ้าหนี้ให้หมดทุกบาทนี่คือข้อเท็จจริงผมเลยบอกว่าถ้างานคนเรามันจะไปยากอะไรก็แค่ไปฉ้อโกงมาแล้วไปติดคุกปี2ปีเหมือนเธอนี่แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้หรอซึ่งมันดูตลกและมันดูไม่จริงใจตลกค่ะ ไม่อย่างนั้นทุกคนก็ไปทำมาหากินฉ้อโกงคนแล้วก็ไปติดคุกโดนคดีฉ้อโกงไปตั้งเยอะไม่ใช่จะเป็นร้อยล้านนู่นหรอกี่สิบล้านล่ะกว่าจะหาเงินได้5ล้าน10ล้านบางคนทางชีวิตยังหาไม่ได้เลยไปฉ้อโกงคนมาแล้วมาติดคุกปี2ปีแล้วมาบอกว่าศาลไม่เห็นบอกว่าให้ใช้หนี้อะไรแบบนี้มันดูแปลกๆไงมันไม่ใช่คุณพูดไม่จริงไงก็เลยรู้สึกว่านางพูดไม่จริงนะเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่เรื่องที่นางทำงานและอยากให้ของขวัญกับตัวเองในฐานะที่ทำงานใช้หนี้จนหนักหน่วงนางอยากจะซื้อเป็นพลังให้ตัวเองอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่เจตนาคือเราต้องใช้หนี้คนอื่นด้วยอันนี้ใช้จริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่เห็นโพสต์ก็คือนางบอกว่า 70% นางอยากเก็บเอาไว้ใช้หนี้ซึ่งนางใช้ไปแล้วประมาณ 10-15 ล้าน แล้วในเรื่องของกระเป๋าหรูที่โดนขโมยไปนางบอกว่าให้รางวัลตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้ว่าโทษจำคุกเขาให้รอลงอาญาให้เธอออกมาหาใช้หนี้เจ้าหนี้ไม่ใช่หรอเธอจะมาโพสต์ว่าในส่วนนี้เธอจะไม่ใช้ก็ได้เพราะเธอติดคุกมาแล้วฉันเป็นเจ้าหนี้ฉันก็สะอึกนะ บอสโน๊ตยังบอกอีกค่ะว่าถ้ามึงล้มรอบนี้มึงขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะที่ผ่านมาเคยชื่นชมและชื่นชอบในการตั้งใจทำงานหาเงินมาใช้หนี้แต่ที่มาบอกว่าติดคุกแล้วไม่ต้องใช้หนี้ก็ได้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ที่ผมโพสต์น่ะ เขาไม่ได้เป็นหนี้ผมนะ อินฟูท่านนี้ไม่ได้เป็นหนี้ผม ผมก็เข้าใจแหละว่าคนทำงานเนาะ ที่ผมโพสต์บอกว่ารอลงอาญาไม่ได้แปลว่าไม่ให้ใช้หนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะเพราะว่าเขาศาลตัดสินจำคุก14 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือมีอินฟูท่านหนึ่งที่เจ้าของ ฉายาเคฟ กทนี่แหละเนาะที่ โจรขึ้นบ้านผอ.แตงโมแล้วขโมยกระเป๋าเข้าไป แล้วนางก็สังคมเลยมาตั้งคำถาม สังคมสวัสดีครับพี่สมหญิงสังคมเลยมาตั้งคำถามว่าเอ้า คุณเป็นหนี้ตั้งเยอะคือตอนนั้นเขาติดหนี้ในฐานะฉ้อโกงเนาะ คุณเป็นหนี้ตั้งเยอะแยะ แล้วทำไมคุณมีเงินซื้อกระเป๋าหรู ผมเข้าใจได้ว่าคนทำงานมันก็ต้อง 70% ใช้หนี้อีก 30% ก็ต้องใช้ชีวิตอันนี้เข้าใจได้เนาะ แต่ประเด็นที่ผมสงสัยก็คือว่าที่เขาโพสต์บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้หนี้แล้วก็ได้เพราะเขาได้ไปติดคุกมาแล้ว เฮ้ย เงินเกือบ100 ล้านอ่ะ ศาลตัดสินจำคุก14 ปีอ่ะ คุณไปติดคุกแค่นั้นอ่ะแล้วคุณจะไม่ใช้หนี้ใครเลยนี่แบบเป็นโมฆะ คนก็ทำหมดสิคนก็ต้องทำแบบเธอหมดสิถูกต้องไหม คนก็ต้องทำเหมือนโทหมดเลยนะแต่ในข้อกฎหมายเห็นมีคนมาโพสต์ต่อว่าโทษจำคุก14 ปีน่ะคือรอลงอาญา และศาลให้ออกมาใช้หนี้ทำงานหาเงินใช้หนี้เจ้าหนี้ให้หมดทุกบาท เนี่ยคือข้อเท็จจริง ผมก็เลยมองว่าเอ้า ถ้างั้นอ่ะคนเรามันจะไปยากอะไรก็แค่ไปฉ้อโกงมาแล้วก็ไปติดคุกปี2 ปีเหมือนเธออย่างนี้เหรอแล้วออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้เหรอ ซึ่งมันดูตลกอ่ะมันดูไม่จริงใจอ่ะมันดูแบบตลกอ่ะ อันนี้พูดจริงๆนะที่โดนขโมยกระเป๋าไง จำได้ไหมไปดูสิไม่งั้นทุกคนก็ไปทำมาหากินฉ้อโกงคนแล้วก็ไปติดคุกโดนคดีฉ้อโกงไปตั้งเยอะไม่ใช่จะเป็นร้อยเลยหรอกี่สิบล้านน่ะกว่าจะหาเงินได้5 ล้าน10 ล้านบางคนทั้งชีวิตจะหาไม่ได้เลย ไปฉ้อโกงคนมาแล้วก็แบบจะมาติดคุกปี2 ปีแล้วมาบอกว่าศาลไม่บอกว่าให้ใช้หนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันดูแปลกๆไงมันไม่ใช่ คุณพูดไม่จริงไงก็เลยรู้สึกว่า นางพูดไม่จริงนะอะไรเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่เรื่องที่นางทำงานแล้วนางอยากให้ของขวัญกับตัวเองในฐานะที่ทำงานใช้หนี้จนหนักหน่วง นางอยากจะซื้อเป็นของรางวัลตัวเองอันนี้คือเรื่องปกติแต่เจตนาคือ เราต้องใช้หนี้คนอื่นด้วย อันนี้ใช้จริงไหมจริงไหมไม่จริงอันนี้ไม่รู้เนาะ แต่เท่าที่เห็นโพสต์ก็คือนางบอกว่า 70% นางอยากเก็บไว้ใช้หนี้ ซึ่งนางใช้ไปแล้วมัน10 ล้าน15 ล้าน แล้วก็ในเรื่องของกระเป๋าหรูที่โดนขโมยไปคือนางว่านางให้รางวัลตัวเองอันนี้ไม่ได้ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้ว่า พูดถึงอินฟูชื่อดังนอรอไงเคปกทที่นางมาโพสต์อะว่าแบบ 70% ใช้หนี้ 30% ซื้อของให้ตัวเองอันนี้ไม่ได้ว่าเลยนี่เข้าใจ แต่ว่าเราจะมาโพสต์บอกว่านางไปติดคุกมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้หนี้ก็ได้อันนี้ไม่จริงคุกตั้ง14 ปีคุณไปติดแค่ปี2 ปีหนี้ตั้งเป็นกี่สิบล้านน่ะไม่งั้นคนทั้งประเทศก็ทำแล้วสิไปติดคุกแค่นี้ โทษจำคุกน่ะเขาให้รอลงอาญาให้เธอออกมาหาใช้หนี้เจ้าหนี้ไม่ใช่เหรอเธอจะไปโพสต์เธอจะโพสต์ว่าในส่วนของหนี้เธอไม่ใช้ก็ได้ว่าจะไปติดคุกมาแล้วเฮ้ยฉันเป็นเจ้าหนี้ฉันก็สะอึกนะถ้าจะเป็นเจ้าหนี้นะ อ้าวถ้ามึงล้มครั้งนี้เนี่ยมึงขึ้นไม่ได้แล้วนะกูจะบอกเลยนะอีนอรอนี่นะถ้าล้มครั้งนี้คือขึ้นไม่ได้แล้วนะก่อนจะโพสอะไรน่ะมึงต้องเอาความจริงมาโพสนะอย่าไปโพสเป็นบ้าเป็นบอนะกูจะบอกให้นะเอ้ย มึงมาอีกมาอีเน็ตเน็ตโย มึงจะไปโกงคนมาไปติดคุกปี2 ปี แล้วมึงบ่ต้องใส่หนีเป็นไปบ่ได้ดอกกูจะบอกมึงให้ ถ้าโทษอาญาถ้าโทษจำคุกอ่ะรอลงอาญาน่ะศาลให้ออกมาใช้หนี้ค่ะลูกทำมาหาเงินใช้หนี้จ้าโย่ ไม่หนังสือหนังหากับอีหลีเนาะ กูจะบอกให้เลยนะนอรอนะ กูน่ะชื่นชมกูก็เคยชื่นชมมึงนะว่ามึงออกมาแล้วมึงทำมาหาเงินใช้หนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยงโน่นนี่นั่นแต่สิ่งที่เธอโพสต์มันไม่ถูกค่ะโพสต์บอกว่า ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยว่าไปติดคุกมาแล้วเป็นหนี้ศาลไม่ให้ใช้ก็ได้นี่อันนี้ไม่จริงโทษจำคุกตั้ง14 ปีเนี่ยติดแค่ปี2 ปีต้องจะบอกว่าหนี้หายหมดในประเทศไทยนี่ให้ก็ไปหาไม่งั้นก็ไปหาโกงคนมาแล้วไปติดคุกเอาสี่ตี ไม่มี นางจะตายเพราะนางมาโพสต์แบบนี้แหละตายอีกทีนึงนี่คือกูไม่กลับแล้วนะคะคนที่เขาลำบากคนที่เขาลำบากเหมือนเงินก้อนสุดท้ายของเขาอ่ะเขาก็หวังอยากได้คืนทุกคนนั่นแหละอยากได้คืนหมดแหละนอรอเคปกทไงที่นางมาโพสต์ไงว่า นางไม่จำเป็นต้องใช้หนี้คืนก็ได้ เพราะนางไปติดคุกมาแล้ว
เรื่องราวยังไม่จบแล้วก็เดือดขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะทางด้านของนารายังมีการออกมาโพสต์ไม่หยุดรวมไปถึงมีการขุดเอาเรื่องราวในอดีตของอีกฝ่ายออกมาแซะแรงและยังพาดพิงไปถึงบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนที่จะมีการลบออกไปซึ่งหลายคนเองก็บอกว่าเป็นข้อเท็จจริงแต่บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องราวในอดีตที่ clear cut ตัดจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ควรจะออกมาพูดถึงให้เกิดความเสียหายอีกและยังพาดพิงไปถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนาราเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าแม้ตัวเองยังใช้ซิลิโคนปลอมทำจมูกให้คนอื่นอยู่เลยนี้แสดงว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนดี 100% เพราะฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นเลยถ้าเรายังไม่ดีพอและยังคอมเมนต์ขยี้ใต้โพสต์อีกว่าขายตั้งหลายหมื่นใส่ซิลิโคนตัวละ80เองเหรอการทักมาขอโทษเด็กอะไม่แพ้หรอกนะฟ้องได้เลยค่ะแต่หนูฟ้องไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ จนกระทั่งทางด้านของบอสโน๊ตค่ะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ข้อความสะเทือนกลางโซเชียลค่ะว่าทั้งชีวิตฉันไม่เคยฟ้องใครครั้งนี้ฉันจะฟ้องให้เข็ดศึกษาข้อกฎหมายด้วยนะเหตุเกิดเมื่อปีไหนและคดีจบไปยังไงแล้วก็โพสต์อีกค่ะว่าใครที่แชร์ข่าวเก่ารบกวน FC ทุกคนที่ยังรักผมอยู่ช่วยแคปและส่งให้ผมที ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของปิงลี่ที่ออกตัวแทนนาราในตอนแรกเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความด้วยการแชร์โพสต์ของเพจหนึ่งที่มีการตัดคลิปไลฟ์สดที่นาราค่ะได้เข้าไปสวนทางนิกกี้ขยี้ข่าวพร้อมกับเขียนข้อความว่าสงสารมันหน่อยเถอะนี่เพิ่งมานั่งฟังเต็มๆไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักคนผิดหรือถูกอย่าเพิ่งไปตัดสินมันสิมันก็กำลังสู้อยู่ไล่ใช้หนี้อยู่กูก็ช่วยกันทำงานถ่ายงานช่วยกันขายของอยู่เนี่ยคนไม่ฟ้องก็อยากให้เขามาฟ้องมันก็ปวดหัวและยังโพสต์ได้ลอยอีกค่ะว่าไม่เห็นพรรคพวกมันออกมาช่วยสักคนกูจุดๆมึงไปไล่ดูบ้านยักษ์ครบทุกคนหรือยังเขารักกันจริงใจให้กันมากกว่ามึงจริงใจกับเพื่อนมึงอีกพวกกูไลฟ์สดก็บอกอยู่ว่าคุยกันแล้ว take care กันแล้วเมื่อวานกูไปประชุมบ้านกันมาเคลียร์ในบ้านหมดแล้วพี่น้องรักกันดี support กันเพิ่มขึ้นอีกจะพิมพ์อะไรให้นาราก็อย่ามาทำให้น้องมันคิดมากเรื่องพี่น้องคนคอยช่วยเหลืออย่ามาทำให้คนอ่านเข้าใจผิดว่าพวกกูทิ้งน้องอีกจุดๆไม่อยากแคปคอมเมนต์มาลง แม่บอกเลยค่ะว่าวงการบันเทิงนี่เดือดกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะหลังจากนี้เรื่องราวจะจบลงอย่างไรจะเคลียร์กันได้หรือต้องไปจบที่ศาลต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขแล้วขอให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ขอให้ทำอะไรประสบความสำเร็จ ขอให้มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะพี่นุ่นคะขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรครับพี่นุ่น
ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ตัวเองมีความสุข
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ